น้อมวันธนาสุรเสียงเชิญเทวาทั่วทิศาในการนี้สถิตลา ถิ่นธานีทาสตรีแมนสวง
องค์อินทาถวยไทยผู้เรื่องใจไพ่ป่านงนางนาดรำพาทั่วแผ่นฟ้าทั้งปวง
แปดทิศาบอนเบืองอารามเฮืองเฮือแจงฤทธีลำสำแดงศาสตร์ส่องแสงเด่นดวง
บารมีเลิกข้าพระบุญญาเลอลำพิสุทธิ์สีดีงามข้าน้อมนำมาคมควง
ว่ามาเยอะมายังว่ามายังมณฑลวิธีบรบวนทวนที่เสด็จจากที่แดนสวง